ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends ทุกๆคนเลยครับผม ก็มาแล้วนะฮะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง เอส ที Gaming ครับผม โอเควันนี้มากับโรเจอร์นะครับ
Okay.
มาเล่นในตำแหน่งฟาร์มป่านะฮะ มาดูกันนะว่าโรเจอร์นี่จะควรหนักหรือเปล่านะช่วงนี้ เออ ไม่มีนะ ไม่มีแบบ skin ใหม่มารีวิวนะช่องนี้ <laughs> แต่ก็มาเล่นตัวโหดให้ดูกันนะครับ ก็ในสไตล์ในแบบของ เอส ที Gaming ครับผม ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ วันนี้ก็จัดหนักแน่นอนฮะ โซโล่เหมือนเดิมวันนี้ มาคนเดียวครับผม โอเคครับ เราขอฟาร์มมันก่อนดีกว่านะ เลนกลาง เลนบน เลนล่างนะ ก็มีเพื่อนๆมา cover ให้แล้วนะ โอเค ได้ buff ม่วงนะครับผม สำหรับรายการอุปกรณ์นะ แล้วก็เซต emblem ของโรเจอร์นี่ก็ต้องจัดเอาตามเกมนะ ผมว่ามันมันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเซตไหนมันจะแรงกว่ากันนะ ก็เล่นไปตามเกมดีกว่านะ เพราะว่ามาในโหมด rank ด้วยนะ ผมก็ไม่กล้าจัดแบบมั่วซั่วมานะ โอเค จังหวะนี้เราก็ใกล้จะได้เลเวลสี่นะฮะ แล้วดูเหมือนตรงกลางนะ จะมีประเด็นครับผม มา ก็มาแล้วฮะ หลังจากฟาร์มไปได้ระยะหนึ่ง ป้อมกลางแล้วก็แตกเป็นที่เรียบร้อยนะ สำหรับสายโซโล่นะฮะ ก็อย่าเพิ่งไปบวกนะครับ จังหวะนี้ก็ขอให้ของเราครบก่อนนะ หรือไม่ก็ได้สักชิ้นสองชิ้นนะฮะ พอได้จังหวะแล้วก็ค่อยเข้าไปควรนะ โอ้โห เน็ต พระเจ้าจอร์จ โอ้โห เรียบร้อยครับ มาขอสักหนึ่งคิวเถอะวะ เออ ได้อยู่นะฮะ ได้โปโปโลครับผม โอ้โห แล้วคาริน่า เรียบร้อย ตาย โอ้โห เอาใหม่ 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 ใจเย็น เมื่อกี้นี่ เน็ตมันปิงนะฮะ ไม่ได้โม้นะ ก็เห็นกันอยู่นะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นบ้าอะไรนะผม เน็ตกากโคตรๆนะ ขนาดเน็ตนี่ สิบกิกครับผม สิบเมกะบิตนะฮะ ก็ยังปิงนะฮะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ หมาขอเอาคืนเถอะ โอ้โห ตบทีเดียวได้สองเลย เห็นไหม สุดยอดนะ ความรุนแรงของโรเจอร์นะ ก็สำหรับสายโซโล่นะฮะ เทคนิคของโรเจอร์เลย ก็หาจังหวะเข้าดีๆครับผม เพราะว่าตัวนี้นี่ ได้ทั้งบูและบุญนะ เราสามารถสลับร่างได้ครับผม ระหว่างร่างมนุษย์กับร่างหมาป่านะ มันก็จะทำให้เราเป็นอมตะ นิดนึงนะ ประมาณหนึ่งวิได้มั้ง เท่าที่จำได้นะ โห ฟังโกนมาอย่างนี้มันไม่เกรงกลัวเลยว่ะ ไม่ตบไปหนึ่งที เอ้า ตบโดน คลิปป่าเฉยเลย โอ้โห ไม่โดน ได้ไหม โอ้ยตาย มาแล้ว ได้ไอเทมชิ้นที่สอง โอ้โห นอนนับเลขเลย หมายครับผม เขาเรียกว่าลุมประชาทัณฑ์นะ นี่แน่ ได้มาอีกหนึ่งคิวนะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรนะผม เหมือน ทางตัวเกมนี่ มันจะแบบ สัญญาณเน็ตของเขามันจะปิงๆนะ ก็เดี๋ยวเราขอมาข่วนป้อมก่อนนะ โอเค น่าจะได้อยู่อะผมว่านะ สกอร์คิวนำนี้ก็ไม่ทำให้อุ่นใจนะ บอกไว้เลย เนี่ยเห็นไหมทีมเขานี่มาเป็นขโยงเลย ไม่รู้ไปโกรธแค้นอะไรมานะ มาทีนี่มาทีละสี่คนเลยนะ เนี่ยเห็นไหม โอ้โห เฟย่านมาดักป่าแถวบ้านเลยนะ มันไม่กลัวอะไรครับผม ขอสักอีกหนึ่งคิววะเออ มา มาเฟย่าใช่ไหมครับ นี่อ่ะยังไงล่ะ โอ้โห แล้ว โอ้ เรียบร้อย ตัวแดง สองร้อยฝ่า โอ้โห ต้องฝากไปบอกทีมงานหรือไม่ก็ จี เอ็ม นะ ปรับปรุงหน่อยนะผม ไม่ไหวนะ เวลาลงแรงนี่ดาวรถแบบรัวๆเลย
Your team destroyed a turret.
มา เดี๋ยวขอ ตัดป่าฝั่งนี้ก่อนนะ โห กลัวเหลือเกิน เนี่ยเห็นไหม แดงเนี่ย แล้วมันจะมาเป็นช่วงที่ว่าแบบ กำลังจะบวกกับเพื่อนๆ มันจะบวกแบบ กำลังจะบวกแบบ มันกำลังจะไฟแล้วอย่างเงี้ย โอ้โห แล้วดันมาแบบ ค้างซะงั้น หัวเสียนะ ผมบอกตรงเลย มา กูชิออนเอาเรื่องครับผม แทงไม่มีนะฮะ มีแต่นักฆ่าล้วนๆนะครับ นักฆ่ากับเวทนะ ไม่เป็นไร ก็ยังได้อยู่นะ อือหือ มาขอขวนสักหนึ่งทีโอ้โหเรียบร้อย เออทีมช่วยด้วย นับเลขไปก่อนนะ <laughs> เอามา เจ็ดคิวแล้วครับผม ตอนนี้ก็สิบสองนาทีแล้ว ผ่านไป ได้มาเจ็ดคิวนะสำหรับโรเจอร์นะครับผมอ้าวโดนเกี่ยวเฉย ไม่เข้า เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน อุ้ยฮาริสโอ้โหโคตรแรงเลย ต้องใจเย็นๆนะผมไม่เงี้ยจังหวะดีๆครับผมแล้วก็สอยไปมา เขาเรียกดิสสดนะฮะเรียบร้อยครับผมได้มาแล้วบาข้าง กวาดล้างแล้วด้วยนะต้องเคลียร์เลนก่อน พยายามเคลียร์เลนนะฮะดันคลิปขึ้นไปสูงๆนะ และทุกอย่างมันจะดีเองนะครับ ที่เหลือก็แล้วแต่ดวงกัน ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายนะ <laughs> สไตล์แบบชิวๆนะ มา ได้เกาะกระดูกนะครับผม ต้องออก กัน damage หน่อยนะฮะ ไม่งั้นไม่ไหวนะ เพราะว่าฝั่งนู้นนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะผม โอ้โหแล้ว ฮาริสกับ ฮานาบิเขามาทำอะไรกันตรงนี้วะ มา รวมพลังกันสู้นะฮะ แล้วดูดิมาออกันหมดเลยนะฝั่งนู้นเขาก็มาออตรงกลางกันหมดเลยนะ ฝั่งผมก็มากันหมดเลย เขาเรียกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเปรียบนะ นี่ถ้าฮานาบิจะจับได้สักหนึ่งตัวนะผมว่า มันต้อง มีคนตาย กำลังยังเชิงกันไปก่อน อ่าแล้วฟังโก้เปิดไอ้นี่มาเอ้าจับกูชิออนเรียบร้อยกูชิออนตาย มา โอ้โหเรียบร้อยครับผมฮานาบิแรงโคตรอือหือ เหลือตรงบางนะไม่รอดนะผม ไปดันป้อมเพื่อน เออเอาหลอดก่อนตีหลอดก่อน มันต้องตีหลอดก่อนนะ น่าจะไหวอยู่นะ เพราะว่า ของเราก็มีประมาณสี่ห้าชิ้นละ เกือบเต็มเขาบอกเกือบเต็มเลย สิบสามคิวผ่านไปนะ น่าจะได้อยู่นะ โอเคได้หลอดละ แล้วก็ขอมาเกาบัฟ ฝั่ง เราก่อนนะ อ่าส่งหลอดออกมาละ โอเคครับผมลิเลียน ไม่ควรทำนะฮะ แย่งบัฟเนี่ย โอ้โห แม่เจ้า ตีแทบตายนะ อ้าว โดนจับ <laughs> ใครโดนวะเนี่ย ลิเลียนโดน เรียบร้อย มาองค์ลงแล้วครับผม เอาดี มาแล้ว นี่ <laughs> สเต็ปการหลบนะ เอาดี เอาดี ฟังโก้ ต้องตีป้อมก่อน มา มา กวนป้อมดี เอา เรียบร้อยฮะ แล้วก็ชนะครับผม ก็อย่าลืมนะผมชอบคลิปนี้นี่ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะฮะ ก็เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Victory!